เช็คสิทธิ์ www.เยียวยาเกษตรกร.com เตรียมเรียกเงิน 5,000 บาทคืนจากข้าราชการท้องถิ่น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางเราก็มีข่าวสารสาระสำคัญ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ กระทรวงการคลังเตรียมเรียกเงินคืนจากข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาทไปแล้ว เหตุจากไม่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่แรก ความคืบหน้าโครงการมาตรการเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ทยอยโอนเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 63 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมา โดยเกษตรกรที่ได้รับสิทธินั้น จะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับโครงการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ล่าสุด นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า มีการร้องเรียนเรื่องของข้าราชการท้องถิ่น อาทิกลุ่มอบต.เข้ามาจำนวนหนึ่ง ว่าไม่ควรได้รับสิทธิ์ที่ผ่านมาข้าราชการส่วนท้องถิ่นตามเกณฑ์แล้ว ไม่ได้ตั้งแต่แรก แต่เท่าที่ผ่านมามีการจ่ายเงินไปแล้วบางส่วน โดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการ ให้โอนเงินคืนหรือหักเงินเดือน ซึ่งกระทรวงการคลังมีระเบียบปฏิบัติในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มนี้ถือว่าสามารถได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพราะกลุ่มนี้ไม่ได้รับเงินเดือนไม่ใช่ข้าราชการ แต่เงินที่ได้ทุกเดือนอยู่ในหมวดของค่าตอบแทน ไม่ใช่เงินเดือน อย่างไรก็ตามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพิ่มช่องทางให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา ตรวจสอบสถานะ อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ ผ่านแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัลโดย ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยากดังนี้ ขั้นตอนเช็คสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัลมีดังนี้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัล คลิกคำว่าตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกร กรอกข้อมูลหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก จากนั้นกดคำว่าตรวจสิทธิ์ จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลการตรวจสอบ ค่ะสำหรับข่าวสารสาระสำคัญในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ